สวัสดีค่ะดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ช้างแดงจะพาเดินไปดูทุเรียนในสวนของหลังบ้านนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงสวนทุเรียนเราจะ เก็บภาพดอกไม้สวยๆไปก่อนนะคะ <laughs> อยากโชว์ค่ะ อยากโชว์ วันนี้เขาบานเต็มที่แล้วนะคะ สำหรับดอกกุมาร วันนั้นยังบานไม่เต็มที่เนาะ ยังไม่สวยนะคะ วันนี้สวยแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยจะมีสีแปลกอยู่สีหนึ่งนะคะ สวยงามนะคะ ช้างแดงจะพาเดินชมขออภัยนะคะ ถ้าเดินกล้องเร็วนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงเลยเนาะก็ เรื่องของ ยุ่งๆกำลังตัดทุเรียนกันอยู่นะคะ พาชมดอกไม้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไป นี้ดอกช้างแดงนะคะ ก็มี <laughs> ชูช่อสวยนะคะ ดอกช้างแดงเยอะมากนะคะ อันนี้รักแรกพบเนาะเหมือนเดิมนะคะ เคยบอกไปแล้วนะคะชมความงามของช้างแดง เราจะพาไปทางหลังบ้านนะคะ <laughs> หลังบ้านนี้ก็เพิ่งจะพ่นยาไปนะคะ ต้นสโหนยังไม่ได้ ตัดออกนะคะรกทีเดียวเนาะหลังบ้าน ไซหยุดก็ <laughs> ทุกอย่างต้องปล่อยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ช้างแดงจะพามาดูทุเรียนหลังบ้านนะคะ ต้นนี้ <laughs> ก็มีลูกพอสมควรนะคะ ค่อยๆเนาะตรงนี้เดินลงเนินนะคะ ก็ถ้ากล้องสั่นไหวขออภัยนะคะ อึ๊บ <laughs> คนขาดีด้วยเนาะ <laughs> นี่นะคะ โอ้ไม่เห็นสักครู่นะคะ หญ้าก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ส่องขึ้นไปบนต้นหน่อยสิเห็นไหม โอ้ ทำไมลูกชักจะใหญ่นะคะ นี่นะคะ ทุเรียนนะคะ สำหรับทุเรียนต้นนี้ ทุเรียนต้นนี้ช่างแดงอยากจะบอกว่าต้นนี้นะคะ นี่นะคะคน เขาเคยเป็นเชื้อราเกือบรอบต้นนะคะ แล้วช่างแดงก็เอายากันราทาเขาฟื้นมานะคะ ฟื้นมาเปลือกนอกนะ จะสังเกตว่าถ้าเขาหายจากเชื้อราแล้วเนี่ย เปลือกนอกจะค่อยๆรัดจะค่อยๆเหมือนงอกเพิ่มเติมมาเพื่อจะปิด แกนในของต้นเนาะ นี่นะคะ อาจจะเรียกผิดเรียกถูกขออภัยนะคะ ตามภาษาบ้านๆนะคะ เนี่ยนะคะเขาฟื้นมาแล้วเขา ค่อนข้างที่จะปีนี้เขาอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ก็มีผลผลิตพอสมควรนะคะ ช่างแดงจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ หลังบ้านเราไม่เคยอัปเดตนานแล้วเนาะ บริเวณแถวเนี้ยช่างแดงเคยมาตั้งไลฟ์นะคะ ถ้าใครที่ติดตามช่างแดงมาตั้งแต่ช่วงต้นๆนะคะ จะรู้ว่าแถวเนี้ยเคยมีภาพออกไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ทุเรียนต้นนี้ ยังเล็กๆอยู่นะคะ นี่ปีหน้าก็สามารถที่จะออกผลให้เราแล้วนะคะ และนี่คือ <laughs> ส้มจี๊ดนะคะ คนจันทบุรีจะเรียกว่า มะปี๊ดนะคะ <laughs> มะปี๊ดหรือส้มจี๊ดเนี่ยคือ เดียวกันนะคะ <laughs> เรียกกันเนาะตามพื้นเพลูกไม่ค่อยจะมีนะคะเพราะว่าก็เพิ่งหมดชุดไปชุดนี้กำลังจะพองขึ้นมาถ้ามะนาวแพงเราจะใช้ส้มนี้แทนมะนาวนะคะในการใส่น้ำพริก <laughs> น้ำพริกกะปิ แล้วก็น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดก็สามารถที่จะ นำส้มนี้ไปใช้ได้นะคะผสมกับมะนาวเนาะ ต้นนี้ก็ป่วยอยู่นะคะ แต่ว่าก็เริ่มที่จะ ฟื้นขึ้นมานิดนึงเนาะอันนี้ก็ มีลูกนะคะเดินกล้องเร็วขออภัยนะคะยังมีอีกหลายเป้าหมายเนาะ นี่นะคะจะเป็นชุดหลังนะคะ ชุดที่ว่าอันนี้น่าจะเดือนกรกฎานะคะ นี่นะคะแผลยังไม่หายนะคะช้างแดงโชว์แผลเนาะ การปลูกทุเรียนช้างแดงบอกแล้วว่าไม่ง่ายนะคะเราก็จะทายากันลาเราจะสังเกตที่ ตอนเช้าๆนะคะถ้าเขายังไม่หายเนี่ยเขาจะมี น้ำซึมออกมานะคะ อันนี้เป็นบริเวณ หลังบ้านนะคะ <laughs> ช่วงนี้เป็นหลังบ้านช้างแดง ตรงนี้ก็ ต้นนี้ก็ป่วยนะคะ กำลังรักษาอยู่แล้วก็ นี่นะคะ ลูกพอสมควรเนาะ ส่วนต้นนี้ ไม่เห็นว่าดำนะย้อนแสงเดี๋ยวช้างแดงจะขยับมุมนะคะ อันนี้ก็จะมีแผลบ้างนะคะนี่เริ่มแห้งแล้วเนาะ นี่นะคะสองต้นภาพนี้ชัดเนาะ ช้างแดงให้มองนะคะ พอชมว่าชัดก็หน่อยมืดนะ เพราะว่าช่วงนี้ท้องฟ้าค่อนข้างมืดนะคะ ฝนตกเป็นระยะระยะนะคะ นี่นะคะ พามาอัปเดตเนาะ สำหรับต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะทางไปค่อนข้างจะลำบากนะคะ ช้างแดงจะให้มองนะคะ เราก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าตรงนี้เป็นริมสระนะคะไม่กล้าเดินริมมากเนาะ ยึดเหนี่ยวไว้ก่อน <laughs> ขออภัยนะคะถ้ากล้องจะโยกเยกนะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นที่ ช้างแดงกลับมาแล้วปลูกนะคะ เป็นปีแรกที่ หลังจากที่เราไปใช้ชีวิตในกทมเนาะ ค่อนข้างจะหลายปี 20 กว่าปีนะคะ ถึงได้กลับมาปลูก ทุเรียนต้นนี้ก็อายุประมาณ หลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าที่เขาแคระไม่โต เพราะว่าเรานั้นยังทำไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็เลยออกมาในลักษณะนี้เนาะ ส่วนตรงที่ป่ารกๆนั้นก็จะเป็นคลองนะคะ จากมุมนี้ไปก็ พอจะเห็นลูกทุเรียน อุ๊ย ขออภัยนะคะ ลูกทุเรียนเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวช้างแดงจะพาลงไปดู พวงมณีนั้นเราไม่ได้ดูกันนานแล้วนะคะสำหรับพวงมณีข้างนอกอันนี้ก็เป็น สระน้ำของสวนพี่สาวนะคะ ช่วงนี้ก็จะน้ำเยอะนิดนึง เป็นฤดูฝนนะคะ มาแล้วนะคะ <laughs> พาเดินทางนะคะวันนี้ <laughs> เดินชมสวน ฝนตกตลอดนะคะ เดี๋ยวก็ปอแปะ เดี๋ยวก็ปอแปะ <laughs> ก็รอกำลังรอวันนี้ช้างแดงจะตัดทุเรียนในสวนนะคะ ก็เลย ระหว่างที่รอคนตัดทุเรียนมานะคะ อากาศก็ค่อนข้างเย็นสบาย <laughs> คนตัดก็เลยยังหลับอยู่นะคะ เพราะว่าเขากลับกันดึกเนาะ บางครั้งบางทีการไปส่งทุเรียนเนี่ยอันนี้ต้นเดิมนะคะ แต่ว่า ถ้าเราไปมุมนี้เนาะโอ้ไปมุมนี้ภาพชัดจังเลย เดี๋ยวคงได้ภาพสวยๆอีกนะคะ ตรงนี้ <laughs> เป็นบันไดเนาะ บันไดดินนะคะ ที่ทำเอาไว้สำหรับการก้าวเดินที่สะดวกขึ้น แต่ว่า <laughs> ช้างแดงยังไงก็ไม่สะดวกนะ คนตัวไม่เล็ก <laughs> พยายามเข้าข้างตัวเองไว้เนาะ ต้นนี้ <laughs> ทำไมลูกเล็กขนาดนี้ อันนี้พวงมณีนะคะ พวงมณี พวงมณีจะมีลูกอยู่2ต้นข้างนอกนะคะ ไหนเราลองมุมนี้กลับไปมั่งสิ โอ้ สว่างนะคะ เห็นลูกทุเรียนแล้วเนาะ <laughs> อันนี้เดือนกรกฎานะคะ หญ้าก็รกไว้ไว้นะคะ ช่างแดงจะไปเอาภาพต้นนี้ เพราะต้นนี้เขาลูกเยอะ แต่เมื่อกี้เราถ่ายมุมนั้น ค่อนข้างมืดนะคะ นั่นไงพอจะเห็นนะคะ ได้บ้างนะคะ <laughs> แต่มืดเนาะ เพราะว่าต้องส่องกล้องขึ้นไปนะคะ เรามาดูสวนหลังบ้านกันคร่าวๆนะคะ <laughs> รกมากนะคะ เวียนหัวกันหรือยัง เดินเนาะ <laughs> มา ก็อันนี้ก็เป็น ต้นนี้อายุ4 ปีนะคะ เพราะว่าต้นแรกก็ตุยเนาะแล้วปลูกซ่อมขึ้นมาใหม่นะคะ ก็พอจะได้ลูกปีนี้นะคะ มีเสียงนกด้วยเนาะ <laughs> นี่นะคะ พวงมณี ลูกกลมๆสวยๆนะคะ ก็ติดพอสมควรนะคะสำหรับพวงมณีนะคะ เราก็ไปดู พวงมณีอีกต้นหนึ่งนะคะ นะคะสำหรับพวงมณี ก็เพิ่งจะหัดมีลูกปีนี้นะคะพวงมณีนี่ปลูกมา5 ปีแล้วนะคะ เพราะพวงมณีนั้น เขาจะ ออกลูกช้ากว่าหมอนนิดนึงนะคะหมอนก็เริ่มหัดมีลูกตอน4 ปีนะคะแต่พวงมณีนั้น ต้องรอเนาะ ช่างแดงจะพาไปให้สุดมุมหลังบ้านนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นคลองนะคะ น้ำเริ่มมาแล้วเนาะในคลอง ฝนตกนะคะ อีกสักระยะหนึ่งเราก็คงต้องเก็บมอเตอร์เนาะ ถ้าถึงฤดูฝนนะคะ นกกระแตแต่แวดถ่ายไม่ทันเนาะ บินเร็วมาก <laughs> นิดนึง <laughs> เห็นไม่ชัดนะคะเขาบินย้อนแสงนะ เราก็จะมาดู นี่ก็คือการปลูกซ่อมนะคะ ปลูกซ่อม <laughs> 1 ปีแล้วไม่โตนะคะ ไม่ใหญ่นะคะปลูกซ่อมเนาะ ตรงนี้ก็เกือบจะเป็น <laughs> เกือบจะเป็นพันธุ์ดูไบนะแต่ยังพอมีลูกอยู่บ้างนะคะ วันนี้พาชมสวนหลังบ้านนะคะ ต้นนี้พอมีนะคะ ต้นนี้ก็พอได้นะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวช้างแดงจะตัด กลับไปที่ข้างบ้านเรานะคะ ดูต้นชะมวงดิ ใหญ่โตมโหฬารนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมีการตัดอีกนะคะ ตรงเนี้ย <laughs> ยังไม่มีเงินลงทุน ซื้อดินมาใส่นะคะ เพราะว่าที่ช้างแดงได้นะเป็นที่ต่ำมากเนาะแล้วก็เป็นที่ที่น้ำขังเยอะมากเลยน้ำผ่านด้วยนะคะ อ่ะเดินชมต้นหญ้ากันไปก่อน <laughs> เราจะไปที่ด้านข้างนะคะ ต้นนี้ก็เกือบแย่ไปนะคะฟื้นมาได้ก็ ทำหน้าที่ให้เรานะคะ พอฟื้นมาก็เนี่ยค่ะ ออกลูกให้เรานะคะ ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวหามุมสว่างหน่อยเนาะ <laughs> มืดอีก <laughs> ขออภัยนะคะ นิดนิดนิดขยับนะคะ โอ้ไม่มีมุมไหนสว่างเลย อุ้ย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 พื้นที่ไม่เรียบนะคะขออภัยแล้วนี่ทรงอะไรละเธอ อับอายขายขี้หน้าจริงๆ <laughs> ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ